การนำเสนอข้อมูลโครงการโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการที่สพฐพิจารณาจัดสรรงบประมาณ ให้โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง โดยมีโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียน โดยแบ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายดังนี้ หนึ่ง งบพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ จำนวน เจ็ดสิบแปด โรงเรียน โดยให้มุ่งเน้นพัฒนาทักษะวิชาการ ที่สอดคล้องกับนโยบายสพฐเร่งด่วน Quick Policy ข้อ ห้า Active Learning ข้อ แปด Learning Loss และข้อ เก้า อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต โดยเป็นกิจกรรมการพัฒนาการจัดประสบการณ์ เพื่อแก้ไขภาวะถดถอยทางพัฒนาการ และการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน เพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม Active Learning กิจกรรมรักการอ่าน แก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ด้านการอ่าน กิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียนเป็นต้น กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โดยให้สอดคล้องกับนโยบายข้อ สิบ ความปลอดภัย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสถานศึกษา มีระบบเสริมสร้างความปลอดภัย ตามบริบทของสถานศึกษา กิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ กิจกรรมส่งเสริมสถานศึกษา สามารถเผชิญเหตุ และแก้ไขสถานการณ์ได้ กิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ประสบเหตุได้รับการคุ้มครองดูแลช่วยเหลือเยียวยา ทั้งด้านร่างกายและจิตใจเป็นต้น กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ เฉพาะโรงเรียนขยายโอกาส โดยให้สอดคล้องกับนโยบายข้อ ห้า Active Learning เป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กิจกรรมที่ฝึกฝนและส่งเสริมการพัฒนาทักษะจากการปฏิบัติจริง การพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพเป็นต้น สอง งบพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนพักนอน สามสิบแปด โรงเรียน โดยจัดสรรให้โรงเรียนที่มีเด็กพักนอน เจ็ด คนขึ้นไป ตามข้อมูล สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสนับสนุนการพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐาน ภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย ตามนโยบายข้อ สิบ ตามบริบทความจำเป็นของโรงเรียน เช่น การซ่อมแซมสถานที่พักนอน บ้านพักครู ห้องน้ำ ห้องส้วม ระบบสาธารณูปโภค และอาคารเรียนหรืออาคารประกอบเป็นต้น เกณฑ์การจัดสรรงบพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษที่มุ่งเน้นให้พัฒนาทักษะวิชาการหรือทักษะชีวิตหรือทักษะอาชีพนะคะมียอดจัดสรรให้สองก้อนดังนี้ หนึ่ง ยอด แปดแสนเก้าหมื่น บาทพิจารณาจัดสรรตามความยุ่งยากในการบริหารจัดการตามผลการคัดกรองคือยุ่งยาก ห้าพัน บาทยุ่งยากมาก หนึ่งหมื่น บาทยุ่งยากมากที่สุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สอง ยอด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาท พิจารณาจัดสรรตามขนาดของโรงเรียนตามจำนวนนักเรียนณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ เด็กนักเรียน หนึ่งถึงสี่สิบ คน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นักเรียน สี่สิบเอ็ดถึงแปดสิบ คน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นักเรียน แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า คน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบเก้า คน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นักเรียน สามร้อยหกสิบ คน ถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า คน สองหมื่น บาท นักเรียนตั้งแต่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คนขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ให้นำยอดจัดสรรทั้งสองยอดมารวมกัน จะเป็นงบประมาณที่แต่ละโรงเรียนได้รับจัดสรรเป็นรายโรง สอง งบพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนพักนอน ต้องพิจารณาสนับสนุนงบประมาณโรงเรียนละไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาท ทั้งนี้มิให้นำงบประมาณไปแบ่งเฉลี่ยตามจำนวนโรงเรียนทั้งหมด ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งได้พิจารณาดังนี้
การจัดสรรงบประมาณการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนพักนอนทั้ง สามสิบแปด โรงเรียนนะคะ สพฐจะมีงบประมาณมาให้ทั้งสิ้น สาม ก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรก หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ให้ตั้งงบตามระดับความยุ่งยากตามที่สพฐกำหนดมานะคะ ซึ่งยุ่งยากได้โรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท ยุ่งยากมาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยุ่งยากมากที่สุดนะคะ โรงเรียนละ สองหมื่น บาทนะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้จัดสรรงบตามเกณฑ์นะคะ ซึ่งได้เป๊ะเลยนะคะ ก็คือ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นไปตามยอดจัดสรรนะคะ ส่วนงบประมาณก้อนที่สอง ยอด สามแสนสี่หมื่น บาท ให้ตั้งงบประมาณตามจำนวนนักเรียนพักนอนนะคะ ซึ่งจำนวนนักเรียนพักนอนทั้ง สามสิบแปด โรงเรียนมีทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำ สามแสนสี่หมื่น บาท หารจำนวนนักเรียนพักนอนทั้งสิ้นนะคะ ก็จะได้คนละ สองร้อยสี่สิบแปด บาท สามสิบเจ็ด สตางค์นะคะ ซึ่งก็นำ สองร้อยสี่สิบแปด บาท สามสิบเจ็ด สตางค์นะคะ นำมาคูณกับจำนวนนักเรียนในช่องจำนวนนักเรียนพักนอนนะคะ ก็จะเป็นยอดจัดสรรของแต่ละโรงเรียนนะคะ เช่น หมอกจำแป่นะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทเป็นต้นนะคะ ซึ่งอันนี้จะแปรผันตามจำนวนนักเรียนค่ะ อีกงบหนึ่งนะคะก็คือจำนวน เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะคะ ซึ่งให้ตั้งงบตามจำนวนโรงเรียนโดยห้ามนำมาแบ่งเฉลี่ยเท่าๆกันนะคะ และแต่ละโรงเรียนจะต้องได้รับจัดสรรโรงเรียนละไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้พิจารณาดังนี้ค่ะ โดยนำงบประมาณก้อนที่หนึ่งและก้อนที่สองมารวมกันนะคะ ก็จะได้งบทั้งสิ้นตามยอดรวมนะคะ จากนั้นสมทบให้แต่ละโรงเรียนเป็นยอด สี่หมื่น บาท เป็นทุนตั้งต้นไว้ก่อนนะคะ อย่างเช่นของโรงเรียนชุมชนบ้านหมอกจำแป่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าได้เท่ากับ สี่หมื่น หรือไม่นะคะ อ่ะก็จะได้ทั้งหมด สี่หมื่น บาทนะคะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็ได้คำนวณแล้วนะคะว่าได้เท่ากับ สี่หมื่น บาทนะคะ ยกเว้นโรงเรียนร่มเกล้าปางตองนะคะ ซึ่งโรงเรียนร่มเกล้าปางตอง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนมากจึงได้งบประมาณในก้อนที่สองสูงกว่าโรงเรียนอื่นๆมากนะคะ ทำให้งบประมาณเกิน สี่หมื่น ไปแล้วนะคะ จึงไม่ได้รับงบประมาณในที่สมทบให้ตรงนี้นะคะ ยอดตรงนี้ก็เลยเป็นศูนย์นะคะ แต่ส่วนโรงเรียนอื่นๆเนี่ยก็ได้สมทบให้ไปจนครบจนโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ จะได้ สี่หมื่น บาททุกโรงเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ งบประมาณส่วนที่เกิน สี่หมื่น ไปแล้วนะคะ จะเหลือทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ได้มาพิจารณาคิดตามเกณฑ์ตามจำนวนโรงเรียนที่มีนักเรียนนะคะ แปรผันตามจำนวนนักเรียนเป็นสองเกณฑ์ดังนี้ค่ะ นักเรียน หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ให้โรงเรียนละ ห้าพันห้าร้อย บาท นักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนขึ้นไป สมทบให้โรงเรียนละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็ทำให้งบประมาณนะคะ มีส่วนที่เกินมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ซึ่งก็ได้นำมาหักจากเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ มาหักจากโรงเรียนบ้านแม่สะเปใต้นะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านแม่สะเปใต้เนี่ย มีเด็กพักนอนตามข้อมูล สิบ มิถุนายนนะคะ แปด คนนะคะ ซึ่งเกิน เจ็ด คนอยู่แล้วนะคะ ก็ได้งบประมาณในส่วนของค่าซ่อมแซมนะคะ แต่เนื่องจากว่าโรงเรียน เอ่อ เด็กพักนอนทั้ง แปด คนเนี่ยค่ะ ได้พักนอนร่วมกับในชุมชนนะคะ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ไม่มีหอพักไม่ได้เบิกงบประมาณพักนอนนะคะ ก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะเอามาหักจากโรงเรียนบ้านแม่สเปใต้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ซึ่งก็เป็นยอดจัดสรรที่โรงเรียนจะต้องตั้งงบประมาณตามด้าน ขวามือสุดนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำยอดด้านหลังเนี่ยค่ะ มา ใส่ในช่องงบประมาณก้อน เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนั่นเองค่ะ นี่ก็ นะคะ ก็จะทำให้แต่ละโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นยอดจัดสรรของแต่ละโรงเรียนที่จะนำไปเขียนงบประมาณซ่อมแซมในโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นยอดจัดสรร ที่ทางเขตพื้นที่ได้พิจารณาตามเกณฑ์นี้ค่ะ
ขณะนี้นะคะมีโรงเรียนที่เสนอโครงการมาแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียนนะคะ ซึ่งบางโรงเรียนก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ เนื่องจากว่าใส่งบประมาณรายจ่ายผิดหมวดนะคะ หรืออาจจะบวกเลขไม่ตรงยอดจัดสรรนะคะ ในส่วนงบซ่อมแซมพักนอนนะคะ ของโรงเรียน สามสิบแปด โรงเรียน ซึ่งต้องให้นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะคะ ในการลงนามปรสี่ ปรห้า ปรหก นะคะ ก็ได้เสนอให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบและลงนามในปรสี่ ปรห้า ปรหก แล้วนะคะจำนวน สามสิบ โรงเรียนนะคะ ซึ่งยังค้างอีก แปด โรงเรียนก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ สำหรับงบพัฒนาทักษะ เจ็ดสิบแปด โรงเรียนนะคะ ก็แบ่งเป็นโรงเรียนที่ทำโครงการเกี่ยวกับทักษะวิชาการที่เน้นตอบโจทย์ข้อ ห้า Active Learning จำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียน ที่สอดคล้องกับข้อ แปด Learning Loss ยี่สิบ โรงเรียน และที่สอดคล้องกับนโยบายข้อ เก้า จำนวน สิบหก โรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่เสนอโครงการที่สอดคล้องกับทักษะชีวิตนโยบายข้อ สิบ ความปลอดภัยนะคะ มีจำนวน สิบหก โรงเรียนนะคะ สำหรับทักษะอาชีพนะคะ ซึ่งจะสามารถเสนอขอได้เฉพาะโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ ที่ตอบโจทย์นโยบายข้อ ห้า Active Learning นะคะ มีโรงเรียนเสนอของบประมาณโครงการมาทั้งสิ้น สี่ โรงเรียนค่ะ ซึ่งถ้าหากในวันนี้นะคะ มีการ อนุมัติงบประมาณโครงการตามที่จัดสรรนะคะ ทางเขตพื้นที่การศึกษาก็จะเสนอให้ท่านผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษานะคะ พิจารณาลงนามอนุมัติโครงการให้กับโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยสิบหก โรงเรียนในลำดับต่อไปค่ะ